ป๋าพาเที่ยวตอน Bangkok Brand in Fukuoka
เรากำลังจะเดินทางไปฟุกุโอกะนะครับ เพื่อที่จะไปขายของที่ญี่ปุ่น ไม่รู้จะได้ขายเปล่า ขึ้นแอร์เอเชียนะครับ ที่ดอนเมือง ตอนนี้เวลา เที่ยงคืนครับกำลังไปแล้วครับ
พากย์เสียงโดยโนบิตะ หลังจากที่เรามาถึง ท่านชัชชาติก็ตามมาด้วยสายการบินไทย เพราะว่าท่านจะต้องมาเปิดงาน Bangkok Brand in Fukuoka เราก็มาต้อนรับผู้ว่ากทมที่แข็งแกร่งที่สุดในกรุงเทพมหานครด้วยความชื่นมื่น
วันนี้เราไปไหนกันครับเนี่ย
ไปฟุกุโอกะ
<laughs>
ไปจาก ไปไหนล่ะ
วันนี้เราว่างใช่ไหม มานัดเจอท่านชัชชาตินะครับ
ญี่ปุ่นอยู่เมืองไทย
ที่ อยู่เมืองไทยไม่เจอเขาไม่ค่อยมีเวลานะ
ไม่เคยเจอ
เราก็มานัดกันที่นี่นะครับ เพื่อเป็นการ private ส่วนตัวนิดนึง
พอมาถึงคุณแม่ก็เปิด GPS หา โรงแรมที่จะอยู่คือสมายโฮเทลของเรา
หลงทางครับ
คิดว่าถึงแล้วอ่ะ
เดินไปเดินมาก็หลงไปหลงมา
นี่โรงแรมแล้วนะครับ ถึงแล้วแต่อยู่ไหนก็ไม่รู้
โอ้ no เมื่อยมาก
จองมาเป็นร้านยาเปล่าครับเนี่ย ร้านยา เราคงพักแถวร้านยานะครับ
เออพี่
เราก็งมทางอยู่ประมาณเกือบ30 นาที เดินไปเดินมา มันก็พาเราไปที่ร้านยาที่เดิม จนเราต้องเดินหาเอง แล้วก็เจอโรงแรมจนได้ หลังจากที่เราเจอโรงแรมสมายของเรา น้ำตาเราก็ร่วง เข่าเราก็สุด เราดีใจมากที่ได้เจอแล้ว เราจะได้พักกันแล้ว แต่พอมาถึงเจ้าหน้าที่ก็บอกเราว่าเข้าได้ตอนบ่าย 3แต่เราก็มาถึงที่นี่ตอนประมาณ 10 โมงเช้า แล้วเราจะทำยังไงต่อล่ะ ก็ต้องออกเดินออกไปเที่ยวนั่นแหละ
ผมโนบิโตะมาทำอะไรที่นี่แล้วเนี่ย ช่วยบอกหน่อยนะ
และแล้วเราก็มาถึงสถานที่จัดงานอกใจหมดเลย เราจัดงานกลางแจ้ง ด้านนอกสถานี JR ฮากาตะด้วย ร้อนมาก 32 องศาเลย เราไม่เคยมาญี่ปุ่นร้อนขนาดนี้เลย เมืองฟุกุโอกะเป็นเมือง เริ่มต้นของประเทศไทยที่นำเอาโอท็อปเข้ามาใช้นะครับ เป็นหนึ่งตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์ แล้วเราก็เอาวิธีการของเขามาใช้ในประเทศไทย
นี่คือคุณชัชชาติของเรานะครับ ต้องมาเปิดงานที่นี่นะครับ
ดูบรรยากาศคร่าวๆก่อนจัดงานพรุ่งนี้นะครับ
ตอนนี้เราจะมาออกตั๋วรถไฟ JR นะคะ แล้วก็ว่าวันหลังจากจบงานออกบูธเราจะไปเที่ยวที่นางาซากิ แล้วก็ต้องมาออกตั๋วไว้ก่อน ตรงนี้คือสถานที่ที่เราจะออกบูธจัดบูธพรุ่งนี้จะมีพิธีเปิดนะคะผู้ว่าชัชชาติของเราจะมาทำพิธีเปิดด้วย
เดี๋ยวให้คุณแม่พาเดินไปเลยนะครับ
นี่คือสถานี JR ฮากาตะ เมืองฟุกุโอกะ เป็นสถานีรถไฟใหญ่ที่สุด
เรากำลังไปไหนกันเนี่ย ไปออกตัวเฉยๆเหรอ
ออกตั๋ว ก็เดี๋ยวหาข้าวกิน
เราหาครับกินโอ้ก็ดีใจ ตั้งแต่เช้ายังไม่ได้กินเลยนะเนี่ย หอมแย่เลย
ดูยิ่งใหญ่และทันสมัยดีเนอะ เราเดินตามคุณแม่ไปดูเลยนะครับ ว่าจะออกตั๋วยังไง ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
กี่เดือนหรือจะปี กี่หมื่นพันล้านความทรงจำที่มี ไม่เคย
เราก็เข้ามาจองรถขบวน 36+3 ขบวนไหนก็ไม่รู้ แต่จองยากมากเลย ไม่มีที่นั่งเลย เดี๋ยวเราต้องไปดูก่อนว่าเราจะต้องเปลี่ยนแผนกันไหม รอยสักของคนที่นี่ก็คิคุน่ารักน่ารักดีนะ หลังจากเราจองตั๋วรถไฟเรียบร้อยแล้ว เราก็ไปหาข้าวกินกัน มันหิวมากเลยนะ เราก็เดินไปตามร้านอาหาร ดูเอาว่าเราจะกินอะไร เดินไปเดินมา เข้าร้านนู้นออกร้านนี้ สุดท้ายเราก็ไปกินข้าวปลาไหล หมดไปเกือบหมื่นเยนนะครับ ผมได้ปลาไหล แต่คุณแม่ได้มะเขือเทศนึกว่าปลา
มอน
ฮะ
แซลมอน
<laughs>
ปลาแซลมอน คือมะเขือเทศมะเขือเทศกินไม่เป็นอีก
เออ ข้างๆดูกินอร่อยกว่านะ มีตอกคงตอกไข่
สั่งไม่เป็น
โนบิตะไม่รู้จะขำดีไหม เห็นคุณแม่กินไปบ่นไป นึกว่าปลาแซลมอนได้ไก่อะไรก็ไม่รู้ ใส่กับมะเขือเทศอ่ะ
ไม่เหมือนรูปเลยอะ
อืม
ที่คาดไว้คือผิดหมดเลย จากรูป
เนี่ยเรามาอยู่ดงขนมนะครับ ทั้งช็อกโกแลตทั้งไอติมทั้งโมจิ มีให้เลือกเยอะแยะไปหมด
น่ากินมาก
จะกินอะไรนะ
น่ากินมาก
น่ากินมากครับ
และแล้วคุณแม่ก็มาแก้ตัวด้วยการหาซื้อขนมซื้อไอติมกินกันไปเรื่อยเปื่อย กลับไปลดน้ำหนักกันอีกทีนะ จะเป็นโดเรมอนแล้วด้วย
แพ็กเกจน้ำผึ้งที่ญี่ปุ่น เขาทำเป็นแบบซองๆอย่างนี้แล้วอะ บ้านเรายังไม่มีใครทำเลย
แล้วทำเป็นกล่องใส่ เอาวางสิ
วางตรงนี้
หมูมาไก่ไป ลองกินดูนะครับว่ามันจะอร่อยไหมเมื่อกี้กินของคาวมาแล้วกินของหวานหน่อย
และแล้วเราก็ได้ไอติมใส่รังผึ้งเลยนะ
เรียกว่าอะไร
เนี่ยแก้วเนี้ย837เลยล่ะ
คืออะไรครับ
ไม่รู้เอาไปฝากจริงจังน่องไก่ ไก่คาราเตะ
ดูบรรยากาศห้างสรรพสินค้าที่เป็นร้านขนมร้านอาหารและร้านไอติมของเขานะครับ บรรยากาศก็น่าเดินเรื่อยเปื่อยเย็นดีเดี๋ยวเราต้องออกไปจัดบูธกันแล้วนะครับ และแล้วเราก็รีบออกมาจัดบูธเพราะว่าพรุ่งนี้จะเริ่มงาน 10:30 น.เรากลัวจัดไม่ทันเลยต้องทำกันวันนี้ทั้งหมดเลยนะครับ เราก็เอา mock up มาโชว์เฉยๆนะครับ มานำเสนอว่าเรามีอะไรขายบ้าง แล้วโนบิตะก็ไปขี่สามล้อก่อนนะครับ ที่นี่เขามีสามล้อให้ขี่ด้วยเหรอเนี่ย วันนี้ไม่นี่เลย ไปก่อนนะครับ ผมเมื่อยละ ไว้วันหลังจะพามาเที่ยวฟุกุโอกะรอบที่2นะครับ วันนี้เดี๋ยวเราขอกลับบ้านก่อนแล้วกันนะครับ ขอบคุณครับ บึ้นๆไปนะครับ และแล้วผมก็หาชิซูกะไม่เจอแล้วไปไหนก็ไม่รู้คุณแม่